ามพระบรมราโชวาทของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 โดยยกย่องคนดี สนับสนุน คนดีให้มีอำนาจในบ้านเมืองและควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจ นอกจากนั้นหลักการของเราก็ มีหลักการว่าพิชิตคนพาล อภิบาลคนดี คือต้องปราบปรามคนไม่ดี ไม่อยากให้มีสภาผู้แทนราษฎรเหมือนคุณไวยพจน์ ที่ต้องโทษจำคุกนะแล้วก็หนีคดี นะฮะ หนีเข้ามาในสภา ยังปล่อยให้กลับไปได้อีกผมไม่รู้ว่าสภาที่ทำอะไรกันอยู่นะครับแล้วก็หนีมาจนกระทั่ง ปัจจุบันนะเพราะ เป็นสมาชิกสภาผู้แทนฝ่ายรัฐบาลนะถ้าเป็นฝ่ายค้านคงจับได้แล้วล่ะนะในเรื่องนี้คำพิพากษามา4เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกศาลแขวงปทุมวันมีคำพิพากษาเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2538 25 ปีมาแล้วโดยอัยการเป็นโจทก์ฟ้องมาประมวลกฎหมายอาญามาตรา 341 คือฉ้อโกงนะครับซึ่งเป็นความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ จำเลยรับสารภาพ ศาลก็พิพากษาจำคุก กรรมละ4เดือน2กรรมก็8เดือนรับสารภาพลดกึ่งเหลือจำคุก4เดือนก็คือจำคุกจริงๆ4เดือนคำพิพากษาที่2จากศาลแขวงพระนครใต้คุณสิระก็ถูกจำคุก ข้อหาออกเช็คโดยมีเจตนาไม่ให้มีการใช้เงินตามเช็คคดีแรกถูกจำคุกไป5เดือน คดีที่2ก็5เดือน คดีที่3 1เดือนคดีที่4 1เดือนคดีที่4ที่ศาลจังหวัดแพร่นะครับ ถูกฟ้องในความผิดต่อร่างกายนะครับ คือไปเตะกรามเขาหักอะนะ เตะกรามเขาหัก ศาลก็พิพากษาคุณสิระก็รับสารภาพคงจำคุก1ปี6เดือนแล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายจนที่พอเป็นที่พอใจโทษจำคุกก็รอไว้มีกำหนด2ปีนะครับ ส่วนเรื่องที่4ของศาลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขับรถยนต์โดยประมาทจนผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็หลบหนีไม่ให้การช่วยเหลือว่าก็รับสารภาพจำคุก2ปีปรับ 16,000 นะครับส่วนหลบหนีก็จำคุก2เดือนปรับ 10,000 รวม2ปี2เดือนปรับ 26,000 รับสารภาพลดกึ่งนะครับจำคุก1ปี6เดือนปรับ 16,000 บาทก็รอลงอาญานะครับมีคำพิพากษาอยู่4เรื่อง นอกจากนั้นก็ยังมีคำพิพากษาอื่นอีกแต่ว่ายกฟ้อง ยังมีอีกที่สั่งไม่ฟ้อง ในชั้นพนักงานอัยการ ท่านคุณสิระนี่ เคยต้องคำพิพากษา คดีความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ ตามประมวลกฎหมายอาญาทรัพย์นี่มีอะไร ลักทรัพย์ลักวิ่งชิงปล้นรีดเอาทรัพย์ยักยอกฉ้อโกงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแต่คำพิพากษาของศาลแขวงปทุมวันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานี่ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นพรรคเสรีรวมไทย ก็จะทำเรื่องถอดถอนคุณสิระจากการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนื่องจากขาดคุณสมบัติหรือเป็นบุคคลที่ มีคุณสมบัติต้องห้ามมิให้เป็นสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 10 นะครับซึ่งจะดำเนินการต่อไปเมื่อส่งไปศาลรัฐธรรมนูญและศาลรัฐธรรมนูญก็จะวินิจฉัยถ้ามีเหตุคนสงสัยก็ดูง่ายๆนะ ใบเดียวนี่นะฮะ ศาลรัฐธรรมนูญก็จะมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ได้ไม่ต้องรอวินิจฉัยจนเสร็จนะครับ คุณสิระเนี่ยเป็นบุคคลที่รู้ว่าตนเองเนี่ยมีคุณสมบัติต้องห้าม ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 10 อยู่แล้ว ตัวเองต้องรู้ตัวเองอยู่ถูกต้องไหมครับ เป็นการแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานตามมาตรา 151 นะครับ นะพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรโทษจำคุก1 ปีถึง10 ปีปรับ 20,000 บาท ถึง 200,000 บาท ก็จะต้อง ชดใช้ค่าเสียหายในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานี้ด้วยงบประมาณของทางราชการในการเลือกตั้งเป็นจำนวนเท่าไหร่เพราะฉะนั้นคุณสิระจะต้องชดใช้ในส่วนนี้ด้วย และอีกส่วนหนึ่งที่จะตามมาก็คือว่าเงินเดือนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่พ้นหน้าที่เนี่ยเป็นเงินเดือนเท่าไหร่ ต้องคืนหมด เบี้ยประชุมที่เบิกไปทั้งหมด ต้องคืนหมดคุณสิระบินไปที่ไหนไปภูเก็ตไปนู่นไปนี่ต้องคืนทั้งหมดจะใช้สิทธิ์ในการรักษาพยาบาลในทำนู่นทำนี่สรุปแล้วนะฮะคืนหมดต้องเข้าไปสู่ในจุดที่ว่าคุณสิระไม่ได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับคำพิพากษาสี่เรื่องเนี่ย นะสามเรื่องมันไม่เข้าผมก็บอกไม่เข้า ใช่ไหม แต่เรื่องแรกเนี่ยมันเข้านะชัดเจนก็ต้องว่าไปตามนั้นนะครับเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนตรงนี้ครับ